สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับจะพาท่านมาติดตามอีกเคล็ดลับภูมิปัญญาที่พิเศษอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการเลือกเพศของไก่ที่อยากจะได้เป็นตัวผู้ตัวเมียที่เราจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แบบนี้เนี่ยเรามีข้อมูลที่จะให้ท่านศึกษาในคลิปนี้ฮะซึ่ง คนที่จะแนะนำวันนี้ นี่นะฮะข้างๆผมนี่เองนะครับถอดแว่นได้ไหมฮะ <laughs> นั่นไงหลายคนอาจจะคุ้นหน้านะฮะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกทีมของคุณหมอตุ๋ยนะฮะ ครับ อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมชื่อเจริญนะครับ นามสกุลแดงใจครับ ขุดบ่อป่าเลี้ยงป่านี่แล้วก็เอา เลี้ยงไก่เป็นเสริม
อ๋อใช่
นะครับเสริมเป็นงานอดิเรกไปนะ
เสริม
สำหรับการเลี้ยงไก่นะผมก็เคยเลี้ยงมาครั้งหนึ่งนั่นคือเขาเอาลูก เจี๊ยบมันมาเลี้ยงที่นี่ผมก็มาฟักของผมแต่ผมไม่ได้ฟักตู้นะเลี้ยงแบบฟักคือแม่ฟักคือเอาไก่พื้นเมืองอันนี้มาเป็นแม่พันธุ์นะลากเอาไก่เอาไข่ของไก่ที่มาฟักนั่นน่ะมันไข่มาสมมติมันไข่มา3แกนเขาก็ลักมาสัก2แกนเอาของตัวเก่าเนี่ยเอาไว้ให้มันเห็นแกน
ครับ
ทีนี้เขาก็เอาไข่ของที่เขาไก่3สายพันธุ์เนี่ย เอามาแกะฟัก โดยในการฟักเนี่ยเขาก็จะแยกไข่ สังเกตนะไข่ตัวผู้ตัวแม่เขาต้องการอะไรอย่าง
ครับ
ของผมเนี่ยผม ต้องการไข่ตัวแม่
ผมก็อยากจะได้ตัวเมีย
ไก่ตัวแม่
เอาเราจะดูยังไงว่า
มันเป็นยังไงนะ
ไข่ฟองไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียเอาเข้าเรื่องตรงนี้เลย
ครับ สังเกตง่ายๆนะฮะสังเกตง่ายๆไข่
อ่า
ตัวแม่หรือตัวเมียนะครับมัน
ครับ
จะม้นกับเมือนะมันจะม้นมันจะกลมนะ
มันจะมุนยังไงมันก็คือ
เนี่ย
มัน
กันเด้
ครับ
ก็คือกันเด้
แล้ว
นี่ตัวผู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ได้
ถ้าไข่ตัวผู้นะมันจะเป็นลักษณะที่ฮะมันจะแหลม
อ่า นั่น
แหลม
นะ
อ๋อ
อ๋อแหลมนิดนึงเนี่ย
ฮะแล้วนี่มันปานนะครับ
นี่เหรอ
ครับเนี่ยนี่แหละครับเนี่ยแหละครับไข่ตัวผู้อันนี้ไข่ตัวเมีย
อ๋อนี่อันนี้อย่างงี้ อ๋อตัวเมียอันนี้ก็ตัวเมียสิครับนี่
ครับ
อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้
แล้วสังเกตอีกนิดนึงก็คือมันจะเล็กกว่านะครับมันจะเล็กกว่าไข่ตัวเมีย
ตัวผู้ ใช่ใช่อันนี้ตัวผู้
สังเกตเถอะ
อันนี้ตัวเมียตัวเมียของ
ครับ
ไอ้ไหนตัวเมียตัวเมียของอาจารย์นี่
นี่ก็นี่ก็
ครับเนี่ยนะ
เนี่ย เออ
เนี่ยนี่ใช่ฮะใช่นี่ใช่ ครับ
นี่ตัวเมีย
อันนี้ไข่ตัวผู้เนี่ยนะครับ
แหลมตัวผู้
ครับเนี่ยฮะลักษณะมันจะต่างกันเนี่ยสังเกตง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆสองฟองนะฮะเนี่ย
มันจะยาวๆนะนะ
สังเกตง่ายๆนะฮะอันนี้คือ การคัดไข่โดยได้ ใจสายตานะครับ
สายตาแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
สายตา ครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
แบบนี้จะสักกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้จะประมาณ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
แต่จะให้ชัวร์ต้องเห็นตัวไก่ใช่ไหม
ใช่ผม เนี่ย
มีอยู่ไหมที่ฟักอะไรเรียบร้อยแล้วมีไหม
มีครับมีฮะ
เดี๋ยวเรามาดูไก่ของอาจารย์ฮะที่เราคัดมาเรียบร้อยมีแต่ สาวๆทั้งนั้นใช่ไหมเนี่ย อนาคตเป็นไก่สาวมีแต่ตัวเมียนะฮะ
ตัวเมีย ใช่ใช่ใช่มีแต่ตัวเมีย
ดูยังไงว่าเป็นตัวเมียเนี่ย
เนี่ย มันจะใหญ่กว่า
ฮะ
จะใหญ่กว่าตัวผู้
ใหญ่ตัวเมียตัวจะใหญ่ นะครับ
ดูตูดมันรู้ไหม
ไม่รู้ครับเนี่ยไม่รู้ ตัวเล็กนะแต่ดู
ไม่รู้
มันไม่มีตัวผู้เข้า
นี่นะครับ
มาด้วยเนาะเราเลยไม่ได้เห็นข้อแตกต่างนะ
ตัวผู้จะอยู่อีกที่หนึ่งละ
อันนี้เป็นลูกผสม
เอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะใช่ไหม
โอเคครับ
อ่า
ตัวนี้นะฮะลักษณะ
ตัวนั้นเป็นตัวผู้
ครับ
ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้จะมีหงอนยาวขึ้นมาเลย
หงอนออก
จะมีหงอนตรงนี้นะครับสังเกต
ครับ ตัวนี้ตัวเมียแน่เลย
ครับนี่
ตัวเมียจะไม่มีหงอนขึ้นมานะครับนี่ตัวผู้จริงๆเลยตัวนี้ใช่
เนี่ยนะนี่สังเกตนี่กัน
นะครับ
ข้อมูลเรื่องของการดูไข่จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณผู้ชมนะฮะ อย่างที่ได้แนะนำกันไปในคลิปนี้ ดูได้ว่าเป็นไข่ ที่จะออกเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ชัดเจนตัวผู้อยู่แล้ว <laughs> วันนี้ทีมงานขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับสมาชิก
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณหมอนะฮะ
ครับครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะติดตามข้อมูลดีๆทางด้านการเกษตรทางเว็บไซต์ rakbankerd.com วันนี้ผมภูลศักดิ์ศรีสุธาและก็ทีมของคุณหมอตุ๋ยนะฮะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกที่ปลาโต้ยนะ